ครับสบายดีเนาะมื้อนี้พ่อกับบ่าวสีหน้าข้าพเจ้าเองเนาะตอนนี้ก็พ่อพามาว่า ให้พาเบิ่งไม้ดู่แน่เพิ่นว่า ไม้ดู่ทางหลังนี่ก็ไม้ดู่หลายๆต้นแน่เนาะ ย้อน เพิ่นมีเวียกจะเป็นสิเฮ็ดบุญนำ น้องบุญตาเนาะสำหรับไผที่ติดตามก็คือสิรู้ว่าน้องเสียตอนใด ก็สิเฮ็ดบุญแจกบุญ สังฆทานไปนำน้องบุญตาแต่ว่า บ่มีเงินตอนนี้เนาะเพราะว่าพ่อว่า ให้ขายไม้ดู่ถ้าบ่มีเงินแล้วก็ ก็ได้จำเป็นเนาะเพราะว่า มันกำมังแล้วมันใกล้แล้วเนาะเพราะว่าน้องบุญตา ได้เสียไป ได้สี่ห้าเดือนก่อน ตอนนี้เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งไม้ดู่ว่าเพิ่นสิเลือกขายตัวใดแล้วก็เลือกไว้ตัวใดเนาะ ไม้ดู่ก็ละบ่หลายเนาะไม้ดู่ประมาณสิบปลายต้นเนี่ย อันนี้พออยู่ทางหลัง โอเคเนาะถ้าละ ไปเบิ่งคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพี่น้อง นี่คือไม้ดู่ไม้ดู่ต้นในหน้านี่เนาะ
ลำไหนอันเจ้าสิขายน่ะ ลำนี้บ่ ไม่รู้ลำนี้ ลำนี้บ่ให้ลุงน่ะ กับลำนั่นบ่
ตอนนี้พ่อกำลังซี่ให้ลูกให้หลานเบิ่ง ต้นไม้ ต้นนี้ต้นนี้ของไอ้วาดบ่ ต้นนี้ของไอ้วาด
ตัวนี้ตัวนี้ว่านี่
ต้นนี้
ลำไปแล้ว
เออ
ตัวนี้ของข้า มันได้ไอ้สอนไอ้สอนลำนี้แล้ว เรื่องนี้ของนางกับหมอนั่น แต่ว่าตัวนี้จะมาหมอ
ต้นที่เฮาสิ ขายเนาะต้นนี้ เลือกขาย ต้นนั้นบ่ต้นนั้นต้นนั้นก็แม่น
ตัวนั้นนะตัวนี้ตัวนี้
อืม นี่ต้นเพิ่นสิขายเนาะ ขายเอาเงินไปซื้อ กองบุญกองทานของ น้องบุญตา ต้นนี้เนาะถือว่าใหญ่เติบเนี่ย แต่ว่าราคานี่ยังบ่ฮู้เนาะเดี๋ยวแต่สร้างใหม่เขามาเบิ่งแล้วก็ นี่ก็จุดไม้ดู่อยู่หน้าบ่าวสีเองเนาะแล้วก็ เพิ่นได้แบ่งปันให้ลูกให้หลานเบิดแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็ขายสิเฮ็ดบุญนำน้องบุญตานี่เนาะ เพราะว่า มันขมังแล้วมันใกล้แล้วก็ บ่มีเงินเนาะตอนนี้ เพราะว่าสิซื้อกองบุญแน่แล้วก็ อีกหลายอย่างเนาะซื้อมา เฮ็ดบุญนำน้องบุญตา อันนี้ภาคหนึ่งอีกต่างหากเนาะไม่ดู แต่ว่าพวกนี้ก็อ้ายซื้อไว้หมดแล้วเนาะ แบ่งให้อ้ายให้น้องไปแล้ว แบ่งให้อ้ายให้เอื้อยไปแล้ว นี่ นี่ไม่ดูให้หน้านี่เนาะต้นหากระใหญ่ก็มีประมาณ ซ้ำแข้งซ้ำขาดีกว่าซ้ำกระโตก็มีนะต้นนั้นต้นนั้นถือว่าใหญ่พอสมควรเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบประมาณนี้เนาะเพราะว่า ได้ถ่ายให้ ถ่ายลงคลิป ไว้เบิ่งไม่ดูหลายในหน้านี้เนาะ นี่ก็ หน้าของพระเจ้าเองเนาะ สิเฮ็ด งานบุญก็ต้อง ได้เสีย ทรัพย์สินไปแน่เนาะก็ เป็นใดเนาะเพื่อ สำหรับคนที่ฮู้ก็คือสิ เข้าใจเนาะว่า เวลามันกำมังแล้วก็ จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ ได้เป็น ได้จำเป็นต้องขายทุกสิ่งทุกอย่าง